สวัสดีค่ะค่ะวันนี้เราจะมากินไก่ทอดฝีมือยาย
เฮ้ยนี่ skill วิ่งเร็วนะเฮ้ยทำไมวิ่งช้าจังวะ
ฝี ฝีมือ ฝีมือยายนะคะ
รอจู
วันนี้เราจะมาดูว่าเราจะกินหมดไหมคะถ้าเกิดใครอยากดูแล้วไปรับชมกันเลย
ถ้าจับไม่โดนฮิปโปมันอยู่ไหนอ่ะ
เอาตัก ตักอะไรก่อน
ฟังเสียงคำแรกนะคะ
คำแรกนะคะต้องกรอบแน่นอน
หรือว่าตัวเรามันอ้วนเกินไปวะ พอไปเอา sheriff ก่อนได้ไหมวะยิงอยู่ได้รำคาญ
อืม กรอบมากเลยค่ะฝีมือยายหืม
ไอ้ใครมันก็เห็นมันอยู่ได้เนาะ
กรอบจนฟันหัก
ตัวหด
สะเทือนกาวสะเทือนกาว
ตัว เฟอร์รี่วะ
ต่อไป โอ้ ดึงก็จะฟันหักนะ
หืมกรอบไม่ไหวจะเคลียร์
โห
อยากให้น้องเสร็จยื่นไก่มาให้กล้องดูด้วยนะคะ
รวยท็อปเซิร์ฟรวยท็อปเซิร์ฟ
เอาเลยนะ
ยื่นไก่ไปให้กล้องให้เพื่อนๆดูด้วยได้ไหมคะ อืม อืม น่ากินแค่ไหน
ไอ้เฟอร์รี่อ่ะ
คำต่อไป
อืมเสียงกรอบ
โอ้
ห้าสีส้ม
อร่อยมากเลย
อืม
มีหนึ่งในแมป
ยามี่ ตอนนี้นะคะเรามีคนปริศนาเข้ามาที่กองถ่ายของเรานะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปกดน้ำกินอยู่นะคะ
โอ้มาเสิร์ฟให้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เขาคิดอะไรออกมาอีก
อร่อยมากเลยค่ะ คุณอย่าแย่งไก่ฉันนะ
ไม่เพราะเขาคือคนผิด
อย่าแย่งไก่หนู ตอนนี้นะคะเราเหมือนมีมดกำลังจะมาบุกฐานเรานะคะ
โอ้
เราต้องป้องกัน
ส้มโดนเผา
ฐานเราให้ดีๆนะคะ ไม่งั้นมดจะเอาอาหารเราไป เหมือนมดจะไม่สนใจอาหารนะคะ
ส้มควันอย่างเหลืองอะ
งั้นเรากินต่อ
โคตรเหลือง เฮ้ยไอ้นางมาวะ
แล้วพวกคนสองคนมามองเลยนะ อาจจะวันนี้
มันไม่ดีป่ะมันไม่ดี
สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ
ต้องทำใหม่
กินง่ายๆและก็
อ๋อรู้ละทำไมมันไม่ดี
ทานได้ง่ายๆนะ แนะนำนี้เลยไก่ทอดฝีมือยายและเราก็ขอขอบคุณที่คุณยายมาทำไก่ทอดให้เรากินแบบกรอบจนฟันหักกระจายไปเลย
เดี๋ยวทำใหม่โอ้
และก็สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะแต่วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เขาก็ดวงนะมันอ๋อ